ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาทำการรีวิวรถกระบะที่หลายคนรอคอยอย่าง Isuzu D-Max ปี 2025 กันครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ผสมผสานความแข็งแกร่งและความหรูหราเอาไว้ในคันเดียวกัน ต้องไม่พลาดรุ่นนี้ครับ เริ่มกันที่ภายนอกของ D-Max 2025 ตัวใหม่มาพร้อมดีไซน์ที่ดูโดดเด่นและแข็งแกร่งกว่าเดิม กระจังหน้าใหญ่ขึ้นและมีดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยว พร้อมไฟหน้ารูปทรงเล็กที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและแข็งแกร่ง เส้นสายของตัวถังดูมีมิติมากขึ้น ส่วนล้ออลลอยที่มีขนาดใหญ่และเลือกได้หลายสีทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้น รถรุ่นนี้มีการปรับปรุงอากาศพลศาสตร์ให้ดีขึ้น พร้อมกับความกว้างของตัวรถที่เพิ่มขึ้น ซึ่งช่วยให้การขับขี่และความมั่นคงบนท้องถนนดีขึ้น ภายในห้องโดยสารถือเป็นอีกจุดเด่นที่ไม่ควรมองข้ามครับ ดีไซน์ของแดชบอร์ดดูทันสมัยและเรียบง่าย ระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ที่ให้ความสะดวกในการใช้งานส่วนวัสดุต่างๆภายในห้องโดยสารก็มีคุณภาพสูงทั้งพื้นผิวสัมผัสที่นุ่มและพลาสติกแข็งที่ทนทาน เบาะนั่งมีความสบายและให้พื้นที่ที่กว้างขวางทั้งในที่นั่งหน้าและหลัง หากต้องการพื้นที่เพิ่มเบาะนั่งหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มความสะดวกในการขนของ ในเรื่องของสมรรถนะ D-Max 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตร และเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร ที่ให้กำลัง 150 และ 190 แรงม้าตามลำดับเครื่องยนต์ทั้ง 2 ตัวนี้ให้แรงบิดที่มากพอสำหรับการลากจูงและการขับขี่ในพื้นที่ทุรกันดาร ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดทำงานได้อย่างราบรื่นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยให้ D-Max 2025 สามารถขับขี่ได้ทั้งบนถนนและในเส้นทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ ส่วนเรื่องราคาของ D-Max 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 1 ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและรุ่นที่สูงขึ้นอาจมีราคาเกือบ1ล้าน5แสนบาทซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับความสามารถและฟีเจอร์ที่ได้รับ สรุปแล้ว Isuzu D-Max 2025 เป็นรถกระบะที่มาพร้อมกับการออกแบบภายนอกที่โฉบเฉี่ยว ภายในที่สะดวกสบายและสมรรถนะที่ดีเยี่ยมแถมยังมีราคาที่เหมาะสม ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่สามารถใช้งานได้ทั้งในการทำงานและการผจญภัย D-Max 2025 คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่องของเราสำหรับรีวิวรถเพิ่มเติม